พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการมอบเครื่องหมายที่ระลึกและเหรียญกระดานชนวนประจำปีการศึกษา 2567 แก่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนภปร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ เวลา 9:58 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังในการมอบเครื่องหมายที่ระลึกและเหรียญกระดานชนวนประจำปีการศึกษา 2567 แก่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนภปร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกอบด้วยรองผู้อำนวยการดำรงตำแหน่งใหม่ครูปฏิบัติงานในโรงเรียนเป็นเวลา 20 ปีและ 10 ปีรับเครื่องหมายที่ระลึกรวม 11 คนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่จบการศึกษารับเหรียญกระดานชนวน 70 คนและผู้แทนนักเรียนรับถ้วยรางวัลชนะเลิศพระราชทานการแข่งขันระเบียบแถวระหว่างบ้าน ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนภปร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์มีนักเรียน 920 คนข้าราชการครู 77 คนได้พัฒนางานวิชาการส่งเสริมนักเรียนเรียนเสริมความรู้ตามความถนัดความสนใจเพื่อการศึกษาต่อและฝึกทักษะอาชีพพัฒนาด้านดนตรีและกีฬารวมทั้งอบรมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้มีศักยภาพและความสามารถที่จะพัฒนาตนเองครอบครัวและสังคมให้ก้าวหน้าทั้งในปัจจุบันและอนาคต
ราชเลขานุการในพระองค์เป็นผู้แทนพระองค์เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์พระราชทานไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2568 เวลา 9:35 น.วันนี้ที่พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้แทนพระองค์เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์พระราชทานไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2568 ซึ่งประกอบด้วยน้ำสงและพระไตร ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยึดถือความกตัญญูกตเวทีเป็นธรรมะประจำพระราชหฤทัยดังที่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงยึดถือปฏิบัติมาทุกยุคทุกรัชสมัยครั้นถึงเทศกาลสงกรานต์นอกจากจะบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระบรมราชบุพการีแล้วยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์เชิญเครื่องสรงน้ำสงกรานต์ไปถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชและพระราชทานพระอนุวงศ์ผู้ใหญ่เป็นการแสดงพระราชกตัญญูตาธรรมตามโบราณราชประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ
พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยที่จังหวัดสิงห์บุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน 287 ชุด มอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภออินบุรี อำเภอเมืองและอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภออินบุรี พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ แก่ผู้ประสบวาตภัยและเจ้าหน้าที่ ก่อนลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบแก่ประชาชนในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลทับยา อำเภออินบุรี 3 ครอบครัว จังหวัดสิงห์บุรีเกิดวาตภัยเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2568 ในพื้นที่อำเภออินบุรี อำเภอเมือง และอำเภอบางระจัน รวม 5 ตำบล 24 หมู่บ้าน บ้านเรือนเสียหาย 287 หลังคาเรือน ประชาชนเดือดร้อน 845 คน โรงเรียนเสียหาย 1 แห่ง โดยอำเภออินบุรีได้รับความเสียหายมากที่สุด บ้านเรือนเสียหาย 240 หลังคาเรือน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะให้ความช่วยเหลือเยียวยาต่อไป โอกาสนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมและรับฟังรายงาน การเกิดวาตภัย การช่วยเหลือประชาชนหลังเกิดเหตุ ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภออินบุรี พร้อมกล่าวถึงพระบรมราโชบาย ในการช่วยเหลือดูแลผู้ประสบภัย รวมถึงการประสานงาน การทำงานของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงที กรณีเกิดเหตุภัยพิบัติ
ที่ทำเนียบองคมนตรีนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิจากมูลนิธิรักกันเราทำได้จำนวน1 ล้านบาทเพื่อสนับสนุนภารกิจของมูลนิธิในการช่วยเหลือเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งส่งผลกระทบเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะอาคารที่ถล่มในพื้นที่เขตจตุจักรนอกจากนี้ยังได้สนับสนุนภารกิจค้นหาผู้สูญหายและช่วยเหลือผู้ประสบภัยตั้งแต่วันเกิดเหตุแผ่นดินไหวจนถึงปัจจุบันโดยนำสิ่งของจำเป็นไปแจกจ่ายแก่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อบรรเทาความเหนื่อยล้าในการทำงานทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิดำเนินการสนับสนุนภารกิจค้นหาผู้สูญหายอย่างต่อเนื่องและให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยพร้อมทั้งมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวที่สูญเสียจากเหตุแผ่นดินไหวนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้